วางเลยเหรอ นี่ไง นี่ไง สาให้เข้าไปเลยลูกสาให้เข้าไปเลย
One, two.
โอ้โห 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 โอ้ยระวัง ระวังลูก ระวัง แครอทมาแล้วจ้า ค่ะ เป็นไง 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 เบาครับ
ดูทำตาดูทำตา
เต่าเขากินผักใหญ่เลยลูก เต่าผัก เอ้ย เต่า เต่า เอ้ย เต่า
คนนุ่มไหมนุ่มๆไหมคะ
เต่ามานี่ สิคะ จับเบาๆ
รูปน้องเบาๆอู้ทำ
ลูกเขาเบาๆ มีเลขไหมลูก มีเลขไหมดูดิ
ไปหน้าเกินลูก
มีเลขไหมดูดิ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ LannaMinizoo นะครับ วันนี้พี่ซันกับมอร์นิ่งตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราจะได้ดูสัตว์แบบใกล้ชิดกันเลย ตามมาดูข้างในนะครับว่าข้างในมีสัตว์อะไรกันบ้าง มาถึงด้านหน้านี่ก็เจอปลาคาร์ฟสวยๆ สีสันสดใส ว่ายน้ำทักทายเด็กๆกันใหญ่เลย
โอ้ ตื่นเต้นใหญ่เลย
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาลุ้นกันว่าพี่ซันกับมอร์นิ่งเนี่ยจะได้ดูสัตว์ฟรีไหม เพราะว่าที่นี่นะครับถ้าเกิดว่าเด็กสูงเกิน 80 เซนเนี่ยจะเข้าฟรี แต่ถ้าหากว่าเกินเนี่ยก็ต้องจ่าย 50 บาทนะครับ โอ้โห พี่ซันสูงเกิน 80 เซนแล้วนะฮะ น้องมอร์นิ่งก็เหมือนกันนะครับ สูงเกิน 80 เซน สรุปวันนี้ป้าป๋าก็ต้องจ่ายค่าข้าวเองนะฮะ เข้ามาด้านในนะครับก็จะมีจุดให้อาหารสัตว์ด้วย นี่ฮะ เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลย เพราะว่ายังไม่เคยเจอสัตว์ใกล้ๆอะไรแบบนี้เลยนะครับ
ให้น้อง
One, two.
โอ้โห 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 โอ้ย ระวัง ระวังลูก ระวังลูก กัด
100
จับ เดินมาใกล้ๆลูก อ่ะมานิ่งดูนะ มานิ่งนะไม่อุ้ม อุ้มให้นะ ตัวอะไร
นี่กระต่ายวะลูก
นี่เขากินได้ไหมเขาไม่กินใช่ไหม
ก็น่าจะกินได้หรือเปล่า
โอ้ พี่ลูก ไอ้ฟัน เก่งมาก นิ่งมากโมเสสสีขาว ซันเดินเองเลยค่ะ นี่ตัวอะไรคะเนี่ยนี่เดินเองไหมลูก
เดินแบบพี่ทันไหม
อุ้ยสวยต้องล้างมือด้วยนะเนี่ย สวยจัง
ว้าว นี่กระรอก กระรอกสีขาว
สวัสดี เราคือกระรอกขาวนะ
เห็นไหมกินแตงกวากินแตงกวา
บินบินอย่าเดินทักทาย ตาเขาสีแดงเนาะตาเขาแอบน่ากลัวเหมือนกันนะ
อันนี้น้องกินได้เหรอลูก
กินไม่ได้ครับ
แต่อันนี้มันเป็นหญ้าเนาะ
ข้างนอกเข้ามาเด็ดขาดดูด้าดูด้าตาลิงดิ
เมื่อกี้มอร์นิ่งเกือบเอานิ้วแหย่
ซัน เจระวังนะ
ตรงทางเข้า Rabbit rabbit เราไปดู rabbit กันเถอะ
กระต่ายกินหญ้าขน
มอร์นิ่งพักแขนแป๊บนึงดูด้วยกัน
มานี่มาเก็ต กระต่ายให้กระต่ายกินด้านนี้ด้านนี้ด้านปลายลูกด้านปลาย
ดูไปเลย
นี่ระวังมือจับไปปลายลูก
น้องนิ่งจับอย่างนี้นะคะ
เอาไหมซันแบบนี้เอาแครอทให้เอา
ให้ตัว จับอย่างนี้นะจับอย่างนี้นะ
จับยาวๆลูก วันนี้จับยาวๆ
จับยาวๆจับยาวๆ กินกิน
กินไหมถามสิ
กินไหมกินไหม กินไหม แครอทมาแล้วจ้า โอเค ตัวอะไรลูก นกสีอะไรคะ มันนิ่งนกสีอะไรคะ
ระวังมือด้วยมันนี่ระวังมือด้วยนะ
อ้ามน้องอ้ามอ้าม
นี่ วันนี้ให้เขาไปเลยวันนี้ให้เขาไปเลย
วางเลยเหรอ
นี่ไงนี่ไง ซันให้เขาไปเลยลูกซันให้เขาไปเลย
ให้ตัวอื่นบ้างให้ตัวอื่นบ้าง
วางได้นะครับ
ไปให้ตัวอื่นบ้างไปตัวนี้กินเยอะ
วันเป็นทูนา ไม่ขาน้องเต่าเต่าเล็กเนาะ
วันนี้เดินลูกไป เต่า
เขาคาดพรางตัวไปครับตัว หลบธรรมชาติเนาะ
อ๋อเดี๋ยวห่วงเนี่ย
อุ้ยนกฮูกตาโต
เป็นการพรางตัวครับ
โอ้นก
ให้กลมกลืนกับธรรมชาติครับสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่เนาะ
นิ่งนิ่งนิ่งดูนกคู่ตาโตเลย
ดูนก
อันนี้นี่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 
โมลี่ยืนข้างๆถ่ายรูปกับน้องได้นะเวลาถ้าอย่างถ้าเขากลัวอย่างเงี้ยเขากลัวเขาจะรีด
ไปเลยลูกหมู
ลมโลออกเห็นไหมเขาจะทำตัวให้บางๆเลย
อ๋อ
อันนี้เขากลัว แต่ถ้าตรงข้ามกับกลัวก็ฟูก็ฟู
อืม อืม อันนี้เขาเรียกว่านกอะไรอะครับ
นกฮูกครับนกเขาแมว
นี่ไปให้เต่าไป
เต่ากินอะไรได้คะ
อืม
เต่าเหรอครับตรงนี้จะมี
อันนี้กินได้เหรอคะ
กิ้งก่าเตกู
อ๋อ
กิ้งก่านะ
นิ่งๆพี่ซันพี่ซันครับนิ่งๆเขาสะกิดให้ดูอะไรนี่
กิ้งก่าเตกู
พี่ซัน ดูมันนี่เขาสะกิดให้ดูอะไรนู่น ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลย
เห็นไหมมันนี่
จะมีเตกูแดงและเตกูขาวดำเนาะ เปรียบเทียบนะข้างล่าง น้องอยู่ข้างล่างนะครับตัวเงินตัวทองนะ
นิ่งๆดูสิเต่าเขากินผักที่
ตามวางบนมือถ่ายรูปได้นะฮะ
ไม่เคาะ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 เราไม่เคาะลูกเราจับเขาเบาๆ
เอาไหมลองแตะๆได้นะฮะไม่กัดไม่กัด
จับเขาเบา
ลูกดูก่อนเนาะ
เดี๋ยว
ๆ สั้นๆมากสั้นๆมากนิ่งๆหลบให้สั้นๆมากอาจจะเบาๆนะลูก
เบาๆนะคะ
สั้นๆเบาๆนะคะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เบาครับ
ดูทำตาดูทำตา
พี่ซันบอกว่าไอ้แพะตัวนี้ตามมาไม่เลิกเลยฮะ
<laughs>
ฮะอีหนูแพะอีหนูแพะตัวนี้นะ
ไปดูเต่าครับเขาตามตะกร้าเนาะ ถ้าใครถือตะกร้าเขาจะเดินตามเลย
กินผักอยู่เลยเห็นไหม
<laughs>
อุ้ยมีตัว
เต่าเขากินผักใหญ่เลยลูกเต่าผักเอ้ยเต่า เต่าเอ้ยเต่า
ตัวนุ่มไหมนุ่มๆไหมคะ
เต่ามานี่ สิคะ โปโปโป เต่าเอ้ยเต่ามาดิ
คือตัว
เต่า
เต่าตัวใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าเนาะ
เต่า สิคะโอ้กินใหญ่เลย
โอ้เลี้ยง
นี่ป้าสุนัขจิ้งจอกปะ
นี่ตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก กวาง
ผอมเนาะ
ยิงเลย
อืม
ตุ้มตา ตุ้มตา นี่หนูเห็นไหมสุนัขจิ้งจอกอะ
สุนัขจิ้งจอกจริงๆเหรอทำไม ไอ้นี่เปียกเลย
อุ้ยอันนี้มันแม่นเหรอ
กินน้ำได้ต้อง3 4 5 ตัว แม่
เป็นยังไงเป็นยังไง
หนูไปล้างมือด้วยนะแม่หลิวอยู่ตรงก๊อกตรงบันไดอ่ะ
<laughs> ทำได้ไหมทำได้ไหม ถึง สีแดงสีแดง ก็ซิล่าเหรอ
กระโดดเลย
<laughs> มารับน้ำหนักไม่ไหว ดึงดึงฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะกระโดดกระโดดมากระโดด
ถัดจากตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นโซนของพี่ม้านะครับ นี่เป็นม้าตัวจริงๆเลยนะครับ มีทั้งม้าตัวใหญ่แล้วก็ม้าแคระนะฮะ น้องซันกับมอร์นิ่งก็ ดูเฉยๆนะครับ ก็ยังไม่กล้าที่จะนั่งนะครับ ที่นี่นะครับเขามีบริการ ให้เด็กๆนั่งขี่ม้าได้นะครับ หรือว่าจะนั่งขี่กับผู้ปกครองก็ได้นะครับ แต่ว่าพอดีว่าพี่ซันกับมอร์นิ่งเนี่ยเขายังกลัวอยู่นะครับ ไม่กล้านั่ง เดี๋ยวเอาไว้โตก่อนนะลูก เดี๋ยวเขามานั่งกัน
หมาไหม
ดูทรงแล้วน่าจะกลัว
ไม่เอาดูเฉยๆดีกว่าเนาะ เราดูเขาเฉยๆเนาะไม่ต้องนั่งหรอก
น้องน้องไงลูก ล่อแค่แบบ มันกระเตี้ยเหมือนกันเนาะ
ล่ออยู่ในกองฟันสตังครับ
อ๋อ
เดียวครับ
เจ้า
ดูพี่ม้าเสร็จแล้วเราก็จะไปดูเต่ากันต่อเลยนะครับ นี่ โอ้โห พี่เต่าตัวใหญ่มากเลย
ถ้ากัดก็คือขาด ขาดเลยเห็นไหมพี่เขาบอกไหมเต่ากัดมือขาดเลยนะ ไปยืนข้างๆคะเขากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ20
โอ้พี่เต่าโอเค
นี่มันกินหญ้านี่จ้ะ
อันนี้กำลังเป็นวัยรุ่นเหรอครับ
เต่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ เต่าตัวใหญ่
นั่งคนหลังถ่ายก็ได้
เต่าตัวเล็กอีกแล้วเหรอไหนว่าตัวใหญ่ขนาดไหน จับเบาๆ
รูปน้องเบาๆโอ้ทำ
ลูกเขาเบาๆ เบาๆมีเลขไหมลูกมีเลขไหมดูดิ
เราจะไปนั่งตัวลูก
มีเลขไหมดูดิ แข็งมากอ่ะเหมือนหินเลยอ่ะแต่รถจะเหยียบแตกอยู่นะ ไม่เอาละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว นี่แหละที่พี่ซันจับเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย อ้าวเราไม่ได้
ข้างล่างอีกเนาะเดี๋ยวทางเดินเลี้ยวซ้ายครับดูตัวข้างล่าง
ฝนตกเหรอ เอาแบบป้อนนมเหรอ ญี่ปุ่น
เดี๋ยวพ่อทำแบบเนี้ย
พี่ซันชอบไหม
สารร้อนไหมลูก
มาดูตรงนี้ลูกพี่ซันครับ กี่ปี เจ้าเต่ากี่ปี
น้อยเจ้า
น่าจะ20 ปีมันตั้งคุณ
ไปให้อาหารปลาคาร์ฟดีกว่ามันเย็น
มีกระต่าย
เข้าไปดูกระต่ายข้างในได้จ้ะเอาข้างในนู้นเหรอ
ตะกี้ดู
แห่งเดียว
อีกัวน่า ครับครับ
นกอะไรนะ
พี่ซันเห็นไหมครับ Snail Snail on Snail on iguana Carry on iguana ไอ้ลูกปลาช่อนอะไรเยอะเป็นร้อยร้อย โอ้ยา ประกบว่าอะไรลูกโคตรใหญ่เลย อยู่ใกล้นะ ป้าดูเต็มมือเลยแค่นี้
โอ้ลูกใหญ่มากเลยตะขบ ขอบคุณนะครับ
ตายแล้วลูกแม่ไม่ค่อยใหญ่กินก็อย่างนี้แหละ
โอ้โห
เนาะ ไปไป
ไหนขอดูหน่อยตะขบอ่ะพี่เขาเอามาให้ โอ้โห ลูกเบลเลอร์เลยขอบคุณนะครับ
ข้างใน
จับ
นี่มาดูงูลูก
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
โอ้โห ถ้าเกิดเป็นงูที่บ้านเราอย่าไปจับแบบนี้นะครับ
พี่ตันกลัวไหมคะ นี่เป็นแบบเอาลงนะคะไหนนะ
บ้านเราจับไม่ได้นะลูก มีไอติมไหม
โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่างูอะไรอะครับ
เป็น king snake ค่ะ
มีไอติมไหม
เขาไม่มีพิษใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
มีไอติมหรือมีกินน้ำ
อันนี้ king แสดงว่าเป็นตัวเล็ก คะ เต้งอ่ะชนก่อนชนก่อนติ้งโอเค นั่งดีๆนั่งดีๆ เอาแบบละขวดแล้วต้องแบบจัดมาลูก อ๋อ
โอนได้ไหมคะ
นี่มอร์นิ่งจ๋า ทำให้ดูครั้งหนึ่งก่อน
ไม่ได้อยู่บ้านแล้วเหรอคะ ค่ะ ดีว่าไม่ได้อยู่บ้าน
ถ่ายคลิปลงคลิปลง ถึงไหมถึงไหม
มันคือ
จับแน่ๆจับแน่ๆอาหารนี่แหละผสมให้มันเหลวๆ
มันคืออะไรครับมันคือนมหรือว่าอะไร อ๋อ
พอเลยพี่ซัน
ว้ายน้องเอาไป
โอนแล้วค่ะ
ตามพี่ซันบ้างให้พี่ซันให้บ้างนะ
พี่ซัน มันนี่ตัวอะไรคะ เห็นไหมดูดนมเหรอ น้องดูดนมเหรอ โอเค เหลือของมอร์นิ่ง มอร์นิ่งเอาอีกไหม
เอา
ไม่เอาเลย มอร์นิ่ง น้ำหก มา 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 มาใกล้ๆนี่ นี่จ๋า มอร์นิ่งจะให้เองเหรอ จะเอ๊ะ